ว่าเบิ่งบ่เป็นกะสิได้ตัวผู้ไปปลูกกะ มันก็สิบ่ได้ผลผลิตได้อจ้าเด้อการเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่มันสิมี
สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับผมเมื่อนี้มาขุดปาล์ม มาขุดปาล์มกลางป่ายาง กับงานทีมโอทีมงาน <laughs> ทีมงานเพิ่นมีเทคนิคในการเบื้องต้นตัวผู้ตัวแม่ใส่ใส่ใส่บอกด้วยเนี่ยมันเป็นจังไดนี่ตัวแม่
ต้องเบิ่งให้เป็นเด้อจ้าถ้าว่าเบิ่งบ่เป็นกะสิได้ตัวผู้ไปปลูกกะ มันก็สิบ่ได้ผลผลิตเด้อจ้าเด้อการเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่มันสิมี ย่อยออกมาแบบนี้เด้อจ้านี่คือสิเป็นตัวแม่
ย่อยหรือจุดจุดจุด
ย่อยจ้าคันฉันคันที่ว่าอีกแบบนึงมันก็สิแบบเออแบบเนาะ ก็เลยบอกแบบสุภาพแน่นี่มันสิเป็นย่อยจังสินะจ้า
ใส่อะไร
นี่มันสิมีเส้นแบบนี้เด้อเพิ่นว่า
อ๋อเศษน้อยๆบางๆนี่
จ้า
โอ้ แล้วถ้าเป็นตัวผู้ล่ะ
ถ้าตัวผู้มันก็สิบ่มีจ้ามันก็สิเป็นใบแหลมๆออกมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อมันก็สิ มีผลผลิตอยู่แต่ว่าหมากมันก็สิบ่ตรงคือต้นแม่น่ะจ้า โอ้ยมันเป็น <laughs> มันก็เบิ่งบ่ยากเด้อจ้าเด้อการที่เฮาสิต้องปลูกหยังสักสิ่งสักอย่างเฮาก็ต้องแบบเออเบิ่งผลผลิตที่ดีจังซี่นะ
อันนี้คือเป็นเป็นวิธีเทคนิคในการเบิ่งตัวผู้ตัวแม่แบบง่ายๆครับแบบบ้านๆเนาะ สำหรับ คนเบิ่งบ่เป็นเนาะอันนี้คือแบบง่ายๆง่ายๆง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าแห่งขุดไปได้จะเป็นหมากเป็นหมากหน่อยหมากหลายก็อยู่ที่คนดูแลเด้อครับเด้อ บอนปลูกลงไปปุ๊บเราจะได้หมากปั๊บมันกับบ่แม่นนะครับ
โอ้ยอันนี้ก็แม่นยาก ยาก
เอาครับนี่มีเทคนิคดีๆง่ายๆมาฝากสำหรับคนมักปลูกปาล์มนะครับผม อันนี้ก็เป็น ปาล์มที่มันไหลมาน้ำน้ำนะครับนี่อยู่กลางป่าอย่างเลย เบิ่งครับเบิ่งโอ้มีแต่ต้นงามใหญ่ๆงามๆพูดอะ ปาดโถ ต้นปาล์มก็งามคนมาขุดก็งามปะโถ นี่ครับนี่ครับนี่ขุดไปแล้วนี่ต้นนี้ต้นแม่ตัวแม่นี่ขุดขึ้นมาแล้ว มันจะมีขนนะครับขนจุดๆๆนะครับโอ้ นี่มันจะเป็นขนนี่สิ
ยาก ที่ได้จักต้นแล้ว
นี่ครับสังเกตเบิ่ง เห็นไหมครับ ครับมันจะมีขนเส้นน้อยๆป่ะครับ ตรงไปจะเป็นนี่จักน้อยนี่คือตัวแม่ เพื่อนว่า อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้าน ด้าน
ด้านเบื้องปางจ้า
ด้านการเบิ่งปาล์มพระสันเพิ่นว่า อ๋อครับผมมีเทคนิคดีมาฝากจังไดก็ ผู้ใดถ้าสนใจปลูกปาล์มก็ทดลองเบิ่งนะครับเด้อ ทดลองเบิ่งจักสามสี่ปีแล้วก็เป็นหมากดอกคันว่าเป็นก็แสดงว่าตัวผู้
แต่ฟันเนี่ยกินอันยอดมันหมดค่ะถ้ามันบ่
<laughs> โอเคครับผมถ้ามีคำถามยังก็มาฝากไว้ก็เอาไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บๆ